สวัสดีนะครับผมตั้ม หทัยราชนะครับแล้วก็สวัสดีเฮียสุรเดชด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ เฮียสุรเดชได้จัดสร้างนะครับก็จะเป็นเหรียญเสื้อเกราะนะครับนะที่เป็นตำนานโด่งดังของ นครชัยศรีอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากมายนะครับแล้วที่สำคัญเลยอันนี้คือผู้สร้างนะครับนะอันนี้คือผู้สร้างเลยนะครับนะ สร้างติ่งเสือแล้วเป็นตำนานแล้วยังสร้างเสื้อเกราะนะครับไว้เป็นตำนานอีกหนึ่งรุ่น นะครับ อันนี้เป็น เนื้อทองคำขาวนะครับเนื้อทองคำขาวสร้างกี่เหรียญครับเฮีย
ทองขาวสร้าง6เหรียญ
ทองคำขาวสร้าง6เหรียญ
เพื่อกันการ ผิดพลาดจะมีต่อโค้ด TR ไว้ด้านหลัง
มีการตอกโค้ดนะครับไว้ด้านหลังดูให้ชัดเจน นะครับเดี๋ยวผมช่วยแกะให้ ครับ อันนี้ไม่เคยเอาออกมาเลยนะครับปิดผลึกอย่างดีนะครับ อันนี้นะครับ
เนื้อนาค ออกทางแก่ทองเขา
อันนี้นะครับนะเป็น
เนื้อนาค
เนื้อนาค
เนื้อนาคครับ
ออกไปทางแก่ทองนะครับเหรียญเนื้อนาคสร้างกี่เหรียญครับเฮีย
เนื้อนาคก็สร้าง5เหรียญ
เนื้อนาคสร้าง5เหรียญนะครับ เป็น ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของวัดบางพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับ
มีจบกลางแล้วปลุกเสก
เสื้อเกราะ นะครับและเป็นตำนานเขาเรียกว่าหลายๆท่านเรียกว่าเสื้อเกราะแห่งนครชัยศรี
มาก ครับ
นะครับ อันนี้เนื้อนาคนะครับวันนี้เราก็เอามาให้ดูนะครับแบบว่าเรียวๆกันเลยนะครับนะ อันนี้เนื้อนาคเนื้อทองคำขาวนะครับแล้วอันนี้
เนื้อทองคำ
เนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำสร้างกี่เหรียญครับเฮีย
มันมีแบบสองแบบแบบเจาะรูกับไม่เจาะรู
เนื้อทองคำมีแบบ2แบบนะครับแบบเจาะรูกับไม่เจาะรูนะครับ อันนี้
ไม่เจาะรูสร้าง3เหรียญ
ไม่เจาะรูสร้าง3เหรียญนะครับ
แต่ปัจจุบันเหลือแค่2เหรียญเอง
ปัจจุบันเหลือแค่2เหรียญนะครับนะ
สร้าง68เหรียญ
ทองคำสร้าง68เหรียญนะครับนะแบบเจาะรู
3เหรียญแต่นี้เหลือ2เหรียญแล้ว
นะครับนะแบบไม่เจาะรูมี3เหรียญนะครับเหลือ2เหรียญแล้วนะครับนะและทองคำก็ ธรรมดาก็สร้าง60
ธรรมดา
ครับผม
ธรรมดาก็นี่ไงมีเนื้อสตางค์
อ๋อ ทองคำทั้งหมดเฮียสร้างกี่เหรียญนะครับ
ทองคำ68เหรียญ
ทองคำทั้งหมดมี68เหรียญนะครับอันนี้ทองคำก่อนทองคำมี68เหรียญนะครับ แล้วก็ เนื้อสตังค์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่สุดอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับเนื้อสตังค์สร้างทั้งหมด
12เหรียญ
12เหรียญนะครับนะ วันนี้พูดง่ายๆเลยว่าชุดที่เฮียนำมาให้ชมนี่นะครับนะ ตีมูลค่าทางจิตใจไม่ได้ใช่ไหมเฮียนะครับนะ
ก็เดี๋ยวนักเล่นหากัน ราคาสูงหาไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ เพราะว่า
คนที่ ออกไปแล้วจะหากลับมาคงจะไม่มีโอกาส
มูลค่าทางใจนี่ตีราคาไม่ได้เลยนะครับนะ คือพูดง่ายๆเฮียเก็บแบบว่าสุดเลยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องราคานี่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับชุดนี้นะครับก็เป็นเสื้อเกราะนะครับที่เฮียสร้างนะครับนะขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ เฮียจัด